ไปไหนดี
นั่น
มาร์กแหละ mark เล่นๆ แล้วพี่ก็จะตอบไปจริงๆ <laughs> ประจำเวลาผมบอก mark เล่น
เบอร์อะไรวะเบอร์หนึ่ง
ๆนี่
โอเค
ขึ้นมา
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่มาด้วยดิ
ขึ้นมาที่ต่อ แล้วก็ท่านี้ค้างเอาไว้ นี่ <laughs> เป็นหุ่น เป็นหุ่นที่อยู่แถวสะพานไม่มีอะไรพี่
สร้างความรับผิดชอบให้เขาหน่อยในเมื่อเขาไม่ติดตามกูก็ติดตามมึงก็ได้ สร้างความบันเทิงกันสักนิด
<laughs> ไม่น่าไว้ใจเลย <laughs> ร่อนถึงเพื่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นน่ะ ร่อนยังไงก็ถึง
เย่เห็นไหม
<laughs> เมื่อกี้ที่กังวลสุดคือไอ้เบอร์สี่ไม่โดดนี่แหละ <laughs> ใครติดตามผมบ้างวะ ไม่มี ไม่มีใครติดตามผมเลย <laughs> ร่อนถึง ผมมาร่อนถึง คนอื่นผมไม่รู้ <laughs> เพราะผมร่อนแล้ว
ดูก่อนสิอ่ามีรถอยู่ข้างหลัง
ข้างล่างเป็นไงบ้างมีคนมาไหม
มีรถอยู่ข้างหลังคันหนึ่งกำลังแว้งไปเอา
เรามี
ไปกับเบอร์หนึ่ง
ไม่มีใครโดดมาใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเค ไม่ต้องรับผมนะ เข้าไปฟาร์มได้เลย
เฮ้ย <laughs> กูอยู่นี่
ทำไมอ่ะ กระจุยกระจายคนละทางเหรอ
<laughs>
แล้วเบอร์สี่ด้วย เบอร์สี่นำโดดมาเมื่อกี้ เบอร์สี่บอกนำโดดแท้ๆ มาด้วยกันแท้ๆ
แตกกระจายหมดเลย
<laughs> ผมเปิดเลิกแตกไปก่อนเลย กากอากาศตั้งแต่แปดร้อยแล้ว
รถรถรถ <chuckles>
เฮ้ย
มันจอดรถเหมือนกูเลย
จอดรถแล้วให้คนอีกข้างหนึ่งเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มันจอดรถแล้วมันไม่ดึงเบรกมือ
จอดรถไม่ดึง <laughs> รถไหล
<chuckles>
รถไล่รถไล่ ต้องการกำลังเสริม จะเอาอะไรไปเสริมกะ วงขึ้นเหนือ ไอ้ไดโนแลนด์เราอยู่ขอบวง ก็คือออกจากไดโนแลนด์ผลปั๊มไปเข้าวงได้เลย อ่าถ้าจะเข้าวงแบบมันๆสนุกสนานก็ต้องขึ้นรถไฟสายสีฟ้าพี่
อืม
สถานีอยู่หน้าไดโนแลนด์เราขึ้นรถไฟแล้วเราก็สามารถเข้าวงได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เห็นแล้วอยากนั่งรถไฟเล่นเลย แต่แถวนี้มีรถอยู่ เอ้า เดี๋ยว
อืม
แล้วทำไมมีผมคนเดียว
ก็ใช่ไง
ก็ <laughs> เรามาร์กเราคุยกันว่ามาที่นี่นะพี่
<laughs>
<laughs> แล้วเราผมมาคนเดียว เหงาเลย
อยู่ในวงนั้นเนี่ย อ๋อ
<laughs>
อะไรวะสัญลักษณ์สัญลักษณ์กล้ามทำอะไร
ไหนอะขอกำลังเสริมหน่อยเมื่อกี้ใครกดอยู่เพื่อนกดขอกำลังเสริมอยู่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่นี่ เออ รู้แล้วอิซิมานั่นน่ะ
ไม่ไม่เบอร์สี่ไม่เบอร์สี่มันไม่ยอมไป
มาร์กรถอะมาร์กรถเรียกไอ้เบอร์สี่อะ
เออ
ทิ้ง ไปไปก็ทิ้ง รู้จักไหมทิ้งไปดูผิวอะ
<chuckles> ทิ้งไปดูปลาดุกย่างเออเดี๋ยว
จำได้เลยอะไรนะน้องชื่อเอ้ยชื่ออะไรชื่อทิ้งอยู่บ้านหนองประดู <laughs> เรียบร้อยกลายเป็นทิ้งประดูพิ้วเลย ชื่อเท่เลย
อย่าบอกนะเพื่อนมึง ปั่นจักรยานมา ใช่เพื่อนปั่นจักรยานมา
เอาเอาจริงเหรอเพื่อนเพื่อนสายปั่น งั้นเราต้องทำไงเราต้องตอบแทนเพื่อนยังไงเราต้องปั่นจักรยานไปด้วยใช่ไหม
หืมคงไม่อะเหลืองมันอะตอนนี้อะ
อ๋อนึกว่าปั่นไปด้วยปั่นไปด้วยเดี๋ยวผมกางจักรยานแล้วเนี่ย <laughs> ก็เมื่อกี้เราจะรับมันมันไม่มา
ได้ยังไง
ไปฟาร์มในโดมเนี่ยในโดมของเยอะ เดี๋ยวต้องมีคนมาในโดนแลนแง่เลย ใช่ไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปเลยไหมเรา
ไปเลย
ไปรถไฟไหม เราไปกันไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเปิดแล้ว
เปิดที่ไหนมีที่ไหน ไม่ได้อยู่กับเราเผลออยู่ที่รางรถไฟหน้าแล้วใช่ไหมซ้ำ ไปด้วย ตอนแรกว่าจะไปรถไฟรถไฟไม่มา ไม่ใช่คันนั้น
ไม่มายังไงนั่นน่ะ
ไม่ใช่คันนั้นคันนั้นไปนอกวงไม่เอา
อ๋อ นั่นแหละ
จักรยานเหมือนเดิม มาเร็ว อ๋อเข้าใจทำไมปั่นจักรยาน จะโชว์ skin ขึ้นรถละไปไปไป
เอา
ตรงยาวๆพี่แผ่นน้ำแข็งเลย
ฮะ
แผ่นน้ำแข็ง
อีกแล้วเหรอ
อืมใช่ พี่เปิดแมปดูไม่เชื่อ
ข้างหน้านะข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วรถหนึ่งคัน ผมว่ามันล่อเราไปแน่เลยอย่าตามดีกว่าไม่ดี อ่ามันจอดในนี้เปล่าอ๋อมันอ้อมผลว่าผลนู่นน่ะขึ้นเขาไปแล้วจะไปที่บ้านเล็กละ
ใช่
เอ้าอ้อมมาเจอคนละคันกัน เก็บเก็บเก็บยิงนิดเดียวพออย่ายิงเยอะ ยิงเยอะไม่ได้เอ้าหวัดดี ไปต่อเลยพี่หาที่เล่นเลย ถ้าพี่ไม่ชอบเนินน้ำแข็งผมพี่ก็หาที่เล่นเลย แต่ถ้าเป็นผมก็จะเชียร์บ้านแถวนี้ แล้วในรูนี้ก็ได้ แต่รูนี้เข้าออกมีทางเดียวไง หรือจะเอายอดนี้ก็ได้นะ แต่ระวังคนนั่งกระเช้ามา
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีมันมีมัน
โอเคงั้นไป mark สาม mark ผมก็ได้ เคลียร์ยอดก่อนเอา
ใช่ โดน
โดนเหรอน็อกไหม
โดนอีกหนึ่งเม็ด ไปที่เสาแล้ว กูกลับไปดูข้างหลังก่อนนะ
ผมปีแซดไปเคลียร์พื้นที่แถวเสาอะ มีรถออกจากบ้านมากฟ้าเอ้ยอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม ตายตายเลยตายเลยไม่น็อกตายเลยตายเลย
เอ้า
ไข่ตกไอ้นั่นตาย
นี่ มานี่
ทำไมอ่ะ
มานี่
ก็ไปดึงเพื่อนสิ
มานี่ มาให้มันโดนยิงจากข้างล่างมันทะเลอทะล่าขึ้นไปข้างบน
ล่ะ นี่เนี่ย ยิงเลย
อย่างน้อยรถคันนี้ก็พามึงเข้าวงได้แล้ววะ
ใช่ ก่อนที่น้ำมันจะเมิดไปขอบวงไหม
ใช่
น้ำไหมหรือจะเอากลาง เอากลางคือคือป้อมตรงกลางไอ้น้ำแข็งนั่นน่ะ หรือไม่ก็ต้องไปขอบวงแผ่นน้ำแข็งที่ผมมาร์คสามไว้อะ แต่มันจะโล่งมากเลยนะเวลาเข้ามา เห็นไหมเนี่ยมีแต่ตรงกลางตรงนั้นอะที่ว่างที่อยู่ในวงอะ
อ่า
แล้วที่เหลือก็มาร์คตรงนี้แถวนี้ มีเรือนะข้างหลังเรามีคนลอยอยู่แถวนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
ไม่มีใครลอยอยู่บนแผ่นน้ำแข็งใช่ไหม
เอ้ยนั่นนะ ช่วยกูหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวอยู่นั่นน่ะเดี๋ยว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 วิ่งเข้าไปเดี๋ยววิ่งเข้าไปกลับไปกลับไปกลับไปชิดกลับไปชิดขอบเลย
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มันมีตัวอยู่ไอ้ตรงนู้นด้วย ข้างบนน่ะข้างบนที่มึงอยู่อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงนี้ เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่
อ่ะล่วง
คูณแปดได้แล้วยี่ ตรงนั้นมีลูกเก้าไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ เฮ้ย เอาควันมา เดี๋ยวขอดูแมปก่อน ต้องไปหาที่นอนอะมีที่นอนแอบปะ ถ้าไม่มีอ่ะใช้สูตรนักแข่งก็ได้นะเอารถไปจอดแต่มุมเอ้ยเจอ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 หิน อุ้ยเต็มที่เลยเฮีย เต็มที่เลยเต็มที่เลยไม่เปิดไม่เปิด เอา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  <laughs> มาดึง พี่เชาเปิดแล้วพี่เชาเปิดแล้วไปเลยไหม มาขึ้นรถเลยไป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  ถ้าเพื่อนไม่ไปจังหวะเมื่อกี้นะ เราก็จะไปกันก่อนแล้วเพื่อนไปรถอีกคันหนึ่งเข้าในอ่ะ
ข้างหน้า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 
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เดี๋ยวโดนเพื่อน โดนโดนโดนเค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 เพื่อนน็อกเพื่อนน็อกมามามา
ไม่ให้เล่น <laughs>
ดึงอยู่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 คานกลับมาคานกลับมามันอยู่บนเขา
เฮ้ยแม่งเอ๊ย
ดีนะควันลงไปทัน
อื้อฮือ
โอเคดึงพี่ต่อ
โอ้ กูไม่ กูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว
ทันทันทันผมดึงพี่ทันดึงพี่ทัน พี่
ยิงควันเลย ยิงควันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนควันยิงไปแล้วเมื่อกี้เพื่อนลูกหนึ่งผมลูกหนึ่ง เอ้า เพื่อนโดนทับตาย และโดนพวกเดียวกันด้วย เชี่ยอยู่นอกควันอยู่นอกควันไม่เอาไม่เอาไม่อยู่นอกควัน เออเฮ้อวิ่งวิ่งหิวก่อนหิวก่อน อืมฝั่งนี้ก็โดนง่าหิวไม่ทัน
อื้อนั่นน่ะ
เฮ้อ โอ้ยใครมีอินฟราเรดว่าทำไมยิงหัวโดนทุกเม็ด
<chuckles> เออ
ไอ้พวกอินฟราเรดนี่นะ
โอ๊ย สัตว์ วันนี้พอ พอ พอ
เดี๋ยวยื้อก่อนยื้อก่อนยื้อก่อน
เจออินฟราเรด
ยื้อก่อนพี่อย่าเพิ่งยอมแพ้ขึ้นรถขึ้นรถไปให้ได้ เอ้ยมีนี่เล่นนี่ หินหินเล่นหินได้ เชี่ยมาเต็มเลย <laughs> มาเต็มเลยมาเต็มเลย
นั่นน่ะ <laughs>
มาเต็มเลย เออหมด <laughs> มาเต็มเลย
<laughs> โอ้ย
แล้วที่เจ็บสุดนะ ไอ้เบอร์หนึ่งทำเบอร์สี่ตายถ้าผมจำไม่ผิด